วู้
เฮ้ยบันนี่เธออยู่ไหนเนี่ย
ว้าวในที่สุดเราก็ได้มาเที่ยวทะเลสักท
อื
ี
มดีไหมล่ะทะเลที่เนี่ย
โอ้ยอากาศดีมากเลยอะมีหมอกด้วยวิ่งเล่นริมทะเลย่า อาจารย์
<laughs> เธอวิ่งขาสับเลยนะเนี่ย
โอ้ยสับขาหลอกปั๊บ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 หลอกตัวเอง
เฮ้ย <laughs> เวียนหัวไหมล่ะ
เอ้ยรู้จะอ้วก
เออ
โอ้ยชายเกิลที่นี่วิวสวยสวยว่าแต่เราพักที่ไหนกันหรอ
ใช่ เราพักที่บ้านน่ะมันมีบ้านอยู
โอ้ยมีบ้านอยู่ด้วยเหรอ
่ อืม ที่เนี่ยเป็นเกาะแทบจะแบบแทบจะเป็นเกาะส่วนตัวเลยนะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยว่าแต่เราขับรถขึ้นเกาะกันมาเลยเหรอเนี่ย
ฮ่า
ไม่ว่าแต่เราขับมาทางไหนแล้วนะฉันลืม
เอ๋ เราขับมาทางไหนอะทางโน้นหรือเปล่า
เราขับมาจากในทะเลหรือเปล่าชายเกิล โอ
อัน้นี้เราจะขับไปบ้านเหรอบันนี่
ย บ้านอยู่ตรงไหนอะชายเกิลพาไปซี
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นฉันขึ้นแป๊บ
โอเค let's go
ไปเลย
วู
เธอ้ทะลุเข้าไปในนี้เลย
ในนี้นะเฮ้ยชายเกิล
นู่นนู่นนู่นไงเห็นบ้านยัง
อ๋อเห็นแล้วหลังใหญ่นั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่บันนี่
เฮ้ยชายเกิลฉันฉันฉันมีคำถามอะ
มีคำถามว่าอะไรเหรอ
แล้วไอ้กำแพงสี่รอบนี้ก็ทำมาทำไมอะแล้วมันมีหอคอยสังเกตการณ์นี้เพื่ออะไรเนี่ย
เอออันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันรู้แค่ว่าเราจะมาเที่ยวทะเลแล้วก็จะนอนในบ้านตรงนู้น
หรอแล้วตึกพวกนี้ทำไมเราไม่นอนล่ะชายเกิล
มันเป็นตึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หรอเขา
เจ้าของเจ้าของแบบเจ้าของรีสอร์ทเขาไม่ได้บอกฉันมา
ไหนเราขึ้นไปดูตึกดิชายเกิลไปไปดูตึกกัน
อ่ะฉันขึ้นด้วยฉันขึ้นก่อน
ชายเกิลฉันขับชนเธอแล้วเนี่ยเธอขึ้นช้าเนี่ย
เธอก็ไม่รอฉันเลย
โอ้ยรถมันแรงอ๋อมามามานอนโอ้ยสองชั่วโมงกว่าจะถึงตึกชายเกิล
โอ้ ยเธอขับดีๆนะอย่าชนกำแพง อืมเอ้ย
โอ้ยถึงแล
โอ้ยจอด้ตรงนี้ไหม
ว จะตรงไหนตรงนี้เหรอ
จอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลย
โอเค ไหนไปดูตึกจี อ้าวตึกนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยชายเกิลทางขึ้นอยู่ไหนก็ไม่มี
อ้าว ฉันไม่ได้โดนเจ้าของโรงแรมหลอกมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย เธอเดินหลอกแล้วหรือว่า ตึกนี้เขาทำให้นกนางแอ่นเข้ามาทำรังแล้วขายรังนก
แต่ฉันไม่เห็นมีนกเลยสักตัวเดียวอะที่บินออกมาจากตรงเนี้ย
หรอโอ้ยตึกนี้ก็ร้างไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยเราโดนหลอกมาเกาะล้างเหรอ
ชายเกิลโดนหลอกแล้วโอ้ยเราโดนหลอกมาแล้ว
โอ้ยเธอชนฉันอีกแล้วขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เธอขึ้นช้าจริงๆเลยชายเกิลเนี่ย ไปดูบ้านดีกว่าชายเกิลโอ
โอเคเธอ้ขับดีๆโอ้
ดิฟดิฟ ดิฟโอ ดิฟดิฟดิฟ
้ย
สองชั่วโมงถึงบ้านแน่นอนบ้านห่างแค่สิบเมตร
โอ้โห เอ้ยเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เธออย่าชนเสานะ
โอ้ยฉันว่าเราเดินลงดีกว่าชายเกิล ไวกว่าเยอะเลย
นี่ไงถึงแล้ว
โอ้ยบ้านอุ้ยบ้านใหญ่จังเลยชายเกิลวู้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 
อืมสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะฉันเลือกมาเลยนะเนี่ย
ว้าวทะเดนเอ้ย ทำไมมันโล่งจังอะ แล้วนอนไหนกันเนี่ย
เอ๊ะ บันนี่ฉันเริ่ม
โอ้ยโล่งทุกห้องเลยชายเกิลเธอเดินหลอกมาเนี่ย
ฉันเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วอะทำไมมันเหมือนบ้านร้างเลยอะ
นั่นนะดิ โอ้ยข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย
ขึ้นไปดูข้างบนไหมเผื่อมีแบบที่นอนมีอะไรอย่างนี้ให้เราอ่ะ
โอ้ยที่นอนเต็มเลยเลือกเลยจะนอนตรงไหนก็ได้ชายเกิล
เฮ้ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลย
นั่นน่ะดิอุ้ยแต่วิวตรงนี้สวยมากเลยนะ
โอ้ยตรงนี้เห็นทุกอย่างของเมืองเลยอะของเกาะเนี้ยเลยอะ
ใช่แต่ว่าเรานอนไหนอะคืนนี้ตกลงอะ
อืม
แล้วติดต่อใครก็ไม่ได้ที่นี่ไม่มีคลื่นด้วย โอ้ยแต่ในทะเลมีนะเต็มเลย
<laughs>
เอาไงอะชายเกิล
อื
ทำไงดีอะ
ม ฉันว่าหรือเราลองไปสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนเผื่อมีคนอยู่อ่ะ บันนี่เธอขึ้นมาที่หอคอยทำไมไหนว่าจะไปขอความช่วยเหลือข้างนอกไง
ก็มันไม่มีคนนะเธอหันไปดูสิมีใครบ้างนอกจากเราสองคนบนเกาะนี้อะ
โอ้ยฉันไม่น่าโดนหลอกมาเลยอ่ะ
ส่วนฉันก็โดนเธอพามาเนี่ย
เฮ้ย เราต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างด้วยกันแล้วแหละบันนี่
นี่ไงตรงนี้มีปุ่มให้กดอยู่ชายเกิล
เอ้ยฉันว่าหอคอยนี้ต้องเป็นที่ติดต่อสำหรับติดต่อคนข้างนอกแน่เลยอะ
เธอเพิ่งรู้เหรอฉันก็เลยมานี่ไงชายเกิล
เฮ้ยก็ฉันก็เพิ่งรู้อ่ะ
ขยับไปซีฉันจะโทรคุย อ้าวยกไม่ได้อ้าวพัง
เฮ้ย
มันพังชายเกิล
ที่นี่มีแต่ของพังเหรอเนี่ย
นั่นนะดิติดต่อใครก็ไม่ได้แล้วคราวนี้ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเราโดนมาปล่อยเกาะอ่ะ
ไม่เธอพาฉันมาโดนติดเกาะชายเกิล โอ้ยแต่โชคดีนะที่เราเปิดสปอตไลท์ได้ เรายังขอความช่วยเหลือจากเรือข้างนอกได้ทันเนี่ย
อืมฉันว่าเรามันต้องมีคนผ่านมาแน่ๆเลยอะที่แบบมาตกปลามา
ใช่
แบบหาปลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนคนนั้นได้
อืม
วิชายเกิลนั่นอะไรอะ
ไหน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 เฮ้ยมันนี่
อะไร
นั่นมันจระเข้นี่
เฮ้ยนี่มัน scp หกแปดสอง นี่นาชายเกิล
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว เฮ้ยทางนั้น หูเธอบังทางนั้นก็มีเป็ดหัวลำโพงหกหัว
โอ้ย เฮ้ยมีเปรตดาร์กด้วย เฮ้ยชายเกิลหลังเธอ
เฮ้ย หลังฉัน
เฮ้ยหนอนสะพานก็บุก
เฮ้ย
เฮ้ยเกาะนี้มันอะไรกันเนี่ยฉันว่าชายเกิลเราโดนหลอกมาหอสังเกตการณ์ของเกาะแล้วแหละที่นี่อาจจะเป็นที่ที่เขาสังเกตการดูภัยพิบัติการบุกของพวก เอส ซี พี กับพวกเทเวอร์เฮนเดอร์สันก็ได้
โอ้ยไม่น่าเลยฉันเนี่ย
เราโดนหลอกมาให้คุมแผงควบคุมแน่เลยชายเกิล
โอ้ยซึ่งแผงควบคุมที่พังๆพวกเนี้ยนะ
ใช่มันเปิดสปอตไลท์ได้ไง
โอ้ยอย่างน้อยมันก็เปิดไฟได้ เฮ้ยแล้วถ้าพวกนั้นมันวิ่งเข้ามาหาเราจะเป็นยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันเริ่มขยับแล้วชายเกิล
เฮ้ย
เฮ้ยสองตัวนั้นไปสู้กันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันสู้กันแล้ว
เฮ้ยมันเดินไปหาจระเข้จริงๆเฮ้ย
โอ้ยจระเข้สู้อุ้ยหนอนสะพานตายหมดแล้วจระเข้ตบหนอนสะพานหมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยทางไซเลนเฮดดาก็หายไปหมดเลยอะ
เฮ้ยเราเหลือหนอนสะพานข้างล่างตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหแสดงว่าที่นี่เป็นถิ่นของจระเข้แน่เลยฉันว่าชายเกิล
ฉันว่าแน่เลยอะ
โหอะไรกันเนี่ย
อุ้ยข้างนอกนั่นน่าจะมีจระเข้อยู่เต็มเลยอะดูดิฉันว่ามันเป็น่ปากจระเข้พยายามจะเข้ามา
โอ้ยข้างนอกมีอะไรกันเนี่ย ใช ใช่ชายเกิลดูสิโอ้ยสันสันเอ้ย
โอ้ ย
อุ้ยข้างล่างเรามีจระเข้ตัวหนึ่งนี่
โอ้ย
ทำไงดีอะ
ฉันฉันว่ามันกำลังจะมาจัดการเราแล้วแน่ตอนเนี้ย
โอ้ยตายเถอะโอ้ยหายสั่นแล้วหายสั่นแล้วโอ้ยจระเข้จะเข้ามาแล้วนี่ชายเกิลดูข้างหน้าสิ
เฮ้ย
อุ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยอุ้ยมาอีกตัวแล้ว
โอ้ ยสั่นอีกแล้ว เฮ้ย
อุ้ยแล้วเราจะลงไปข้างนอกยังไงเนี่ยอุ้ยทำไมวันนี้มีแต่เรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นบ่อยจังเลยเนี่ย
โอ้ ย โอ้ยบัดนี้ถ้าเราลงไปเราจะเจอจระเข้กัดไหมอ่ะ
นั่นนะดิอุ้ยจระเข้จะเข้ามาแล้วชายเกิล
เฮ้ย โอ้ยมันกำลังจะเข้ามาได้แล้วไอ้ตรงประตูนั่นน่ะ
ฉันรู้แล้วว่ากำแพงพวกนี้คงมีไว้ทำอะไร
มีไว้กั้นพวกนี้ใช่ไหมอ่ะว้า
มาแล้วโอ้ย
ย
ให้ตายเถอะเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ ยสั่นไปหมดเลยฉันเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
เอ้ยชายเกิลมันกำลังถล่มเรา
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยไฟไหม้แล้วด้วย
ไอหอคอยนี้มันจะแข็งแรงแค่ไหนเนี่ย
นั่นนะดิชายเกิลเอ้ยไฟไหม้หอคอยชายเกิลดูดิ
โอ้ย ฮะ โอ้ยมันสั่นมากเลยบันนี่โอ้
เอ้ยดูดิเอ้ย
ยเราต้องไปยังไงกันดีเนี่ย
นั่นนะดิชายเกิล
โอ้
โอ
ย้
ยอุ้ยบันไดหักบันไดเริ่มพังแล้วชายเกิลดูดิ
วายวาย ไหนอะ
โอ้ย นี่ไง
โอ้ยฉันฉันไม่เห็นอะไรเลยบันนี่
อุ้ย บันไดหายไปขั้นหนึ่งแล้วชายเกิลดูดิ
เฮ้ยพอไฟไหม้แน่เลยอะ
ใช่อุ้ยไฟเริ่มไหม้อุ้ยมัน
ว้าย
เฮ้ยชายเกิลทำไงเดีย้
โอ ยฉันว่าเราไม่รอดแน่เลยอะ
นั่นนะดิโอ
เฮ้ยเฮ้้ยเราจะตกหอคอยหรือจะตายเพราะจระเข้เนี่ย
ย เฮ้ยโอ้ยตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นแหว่งชายเกิลดูดิ
ว้าย
เฮ้ยทำไงเดีย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเสาหายโว้ยจระเข้จะพังแล้วจระเข้จะทำพังแล้ว
ว้าย จระเข้มันกัดไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยดูดิมันทำพังไปหมดเลยอะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยออกก็จะพังออกก็จะพังออกก็จะพัง
โอ้ย โอ้ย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 
ออกก็จะพังออกก็จะพัง อุ้ยมันสั่นมากชายเกิล โอ้โอ้โอ้จะตก
ว้า
อ้าย
ยโอ้ยโอ้ยบันนี่
ชายเกิลหนีไป
ทุก ทุกตัวมันตามฉันมาแล้ว
ชายเกิลหนีไป
เฮ้ ยฉันจะจนมุมแล้วบันนี่เธอตายไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ว้ายเธอมาช่วยฉันหน่อยสิตื่นมาไวๆ
ฉันนอนเองเมงแล้วชายเกิล้
โอ ย
หูชายเกิลแล้วจระเข้มันเยอะขนาดนี้เนี่ยที่นี่มันเป็นแหล่งอะไรเนี่ยภัยพิบัติ monster เหรอ
ที่นี่มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์น่ะ
อ้าวเธอรู้ได้ไงเนี่ย
ฉันเดาอ่ะก็มันเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โห โหฉันก็เชื่อเลยนะเนี่ย ชายเกิลฉันว่าตึกนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยเราต้องสำรวจแล้วนะอย่างเงี้ยไม่งั้นเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยมันอาจจะมีเรือเก็บหรือเปล่าใครจะไปรู้
<laughs> หืม เฮ้ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้ว่าแต่เราจะไปชั้นอื่นยังไงอ่ะ
อุ้ยนี่มีลูกศรชี้เข้าไปทางนี้เอาไงเดีย
ฉันว่า เราไม่มีทางเลือกแล้วแหละแต่ต้องไปกันเถอะอุ้ย
เอ้ยเราโผล่มาอีกชั้นแล้วชายเกิล
เฮ้ย นี่มันเป็นประตูวิเศษปะเนี่ย
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละว้าวเรามาโผล่
อุ้ย
เราโผล่อีกที่หนึ่งด้วย
เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย
อุ้ยเราโผล่อีกชั้นหนึ่งแล้วชายเกิล
เอ๊ะทำไมเราโผล่แต่แบบ แต่ละห้องมันไม่มีอะไรเลยบันนี่
โอ้ยนี่ฉันโผล่มาอีกชั้นแล้วชายเกิลไปต่อเลยวู้ฮุบโอ้ยชายเกิลเราโผล่มาห้องไหนเนี่ย
ห้องอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยมันมี
ว่าแต่นี้มันมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยเรือดำน้ำชายเกิลอุ้ยเรารอดแล้วเราเรือดำน้ำไปปล่อยทะเลดีกว่าชายเกิล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี่ หน้าตามันไม่ใช่เรือดำน้ำนะถึงมันจะคล้ายก็เถอะ
อะไร อ่ะมันไม่ใช่เรือดำน้ำหรอกเหรอ
ฉันว่ามันเป็นระเบิ
เฮ้ยระเบิด
ด
เฮ้ยแต่ระเบิดมันลูกใหญ่ไปอ่ะฉันว่าไม่ใช่ระเบิดแล้วชายเกิลอย่าเธออย่าตกใจโวกเวกโวยวายไปสิ
เฮ้ย ฉันฉันตกใจเยอะไปเหรอ
มันไม่ใช่ระเบิด
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นนิวเคลียร์อ้าย
เฮ้ ยบันนี่
ฮะ
เธอตกใจหนักกว่าฉันอีก
ฮ่าฮ่าฉันหยอกเล่นชายเกิลฉันรู้วิธีจัดการแล้วถ้าอย่างนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ใช่ไหมล่ะที่เอาไปจัดการกับพวกมันอะ
เราจะรอดไหมเนี่ย เราจะรอดไหม
เราต้องรอดแหละ
เฮ้ยโอเคงั้นถ้ารอดก็โอเคเลย ฉันชอบเลยอะไรบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ยไป
งั้นเราต้องยกโอ้ย
ยกมันขึ้นข้างบนกัน
ใช่
โอ้ยหนัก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  เอออ้ายถึงสักทีชายเกิลอย่างหนักอะทำไมเธอไม่ช่วยฉันบ้างเนี่ย
ฉันเห็นเธอแรงเยอะช่วงนี้เห็นออกกำลังกายบ่อย
โอ้ยเธอมาเห็นอะไรฉันเนี่ย
ว่าแต่จระเข้มันอยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ยมันอยู่ข้างล่างเต็มเลยชายเกิลดูดิมันดิ้นกันใหญ่เลยตรงนั้นน่ะ
โห
โอ้ยมันไปทำอะไรตรงนั้นอีกอะตรงโอ้ยมันหลุดเข้ามาแล้วชายเกิล
เอ้ย ไหนอะเฮ้ยมันเดินมากันเต็มเลยอะ
นี่ไง โอ้ยเราจะจัดการยังไงดีอะ
เฮ้ยเยอะขนาดนี้เราจะจัดการได้ไหมเนี่ย
มีทางเดียวอะอ่ะชายเกิลเราลงไปข้างล่างเลยพร้อมกับชายเกิลกระโดดลงไปเลย
ฮะ ฮะ
<laughs> หยอกชายเกิล
เราโยนมันลงไปได้ไหมล่ะ
มีทางเดียวคือเราต้องปล่อยมันลงไปข้างล่างอะ
เฮ้ย
พร้อมยังชายเกิล
เฮ้ยจระเข้อยู่ข้างล่างเต็มเลยฉันพร้อมแล้ว
หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บจับผิด
อะ
หนึ่ง สอง สาม
ปล่อยมันลงไปเลย
อู้
เอ๊ะ เราหยอดมันลงไปที่ไหนเนี่ย
โอ้
โอ๊
ชายเกิล
ยบันนี่
เธอรอดไหมอ้าวเธอไม่รอดแล้วนี่
ฉันว่าไม่รอดแล้วแหละ โอ
โอ้้ยแต่ว่ามันก็ไม่รอดนะ
ย โอ้ย
โอ้ยสุดท้ายเราก็ไม่รอดด้วยแผนการอะไรกันเนี่ยเธออย่าพาฉันมาติดเกาะอีกนะคราวหน้าเนี่ย
คราวหน้าฉันให้เธอเลือกที่ไปเที่ยวเลยอ่ะ